ไปดูอีกคนหนึ่งที่ถูกทนายความของบอสพอลออกมาระบุว่าอาจจะมีการไปแจ้งความเอาผิดด้วยก็คือคุณเคนโดพิธีกรแล้วก็ผู้ประกาศข่าวนะคะ
อืม
ล่าสุดมีการแถลงยืนยันบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยถูกลากไปเกี่ยวกับดิไอคอนกรุ๊ปจริงและยืนยันว่าพอเห็นความผิดปกติตั้งแต่ปี หกสี่ ก็ออกมาจากธุรกิจดังกล่าวแล้วค่ะ
อืม
ล่าสุดเรื่องนี้คุณเคนโดเกรียงไกรมาศพจนสุนทรพิธีกรและผู้ประกาศข่าวให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าไม่แปลกใจที่โดนพาดพิงมาเพราะตัวเองอยู่ในฝั่งตรงข้ามกับบอสพอลตั้งแต่ต้นที่ผ่านมาพาผู้เสียหายมูลค่าความเสียหายมากกว่า สิบ ล้านเข้าแจ้งความและเมื่อ สอง วันก่อนมาให้การกับตำรวจนาน ห้าถึงหก ชั่วโมงเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจยืนยันว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดของดิไอคอนเพราะถ้าเกี่ยวคงต้องโดนตำรวจรวบไปแล้ว
อืม
คุณเคนโดก็ยอมรับบอกว่าเคยร่วมงานกับดิไอคอนจริงช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง หกสิบสี่ ซึ่งตอนนั้นบริษัทยังไม่เกิดความเสียหายเกิดขึ้นโดยบอสพอลติดต่อให้ตัวเองไปเป็นที่ปรึกษานะช่วยถอดบทเรียนจากเมจิกสกินที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนแฉ
อ
ตัวเองจึงเข้าไปช่วยเขียนธรรมาภิบาลให้และไปพูดรับรองก็น่าจะหมายถึงคลิปนี้นะคะ
ืม อืม
เพื่อให้ความรู้การทำธุรกิจออนไลน์ที่ถูกต้องตามเวทีแล้วก็ช่องทางต่างๆด้วยแต่ต่อมาเมื่อเห็นว่าธุรกิจนี้ไม่ถูกต้องไปเจอความผิดปกติตัวเองก็ไม่อยู่ต่อและก็มั่นใจว่ามีหลักฐานเป็นแชทไลน์ที่คุยกับบอสพอลตั้งแต่ปี
อืม
หกสอง จนถึงปัจจุบันซึ่งได้มอบให้กับตำรวจไปหมดแล้วค่ะ
ก็ยืนยันกับพี่ๆนะครับว่าข้อมูลที่ออกไปที่เป็นคลิปวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะฮะมันเป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อปีแรกๆซึ่งเป็นปีที่ยังไม่เกิดความเสียหาย ยังไม่เกิดความเสียหายครับเป็นปีที่ผมเข้าไปและ มันเป็นการถอดบทเรียนจากเมจิกสกิน พี่ๆจำเมจิกสกินได้ไหมครับ เมจิกสกินก็คือทำแบบนี้เลยผมก็ถอดบทเรียนเพราะว่าวันนั้นบอสโทรหาบอกว่าพี่เคนโดผมอยากทำให้ถูกต้องไม่ใช่แค่บอสโทรอย่างเดียวหลายๆคนก็โทรเพราะว่าจังหวะนั้นเนี่ยธุรกิจออนไลน์ตายหมดแต่คนที่รู้ที่สุดในการถอดบทเรียนคือเคนโดเพราะผมเป็นคนแฉเมจิกสกินหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับผมก็เลยรู้ทั้งหมดว่าจะดำเนินการอย่างไรให้มันถูกกฎหมายและถูกต้องผมก็ได้รับการติดต่อมา
ส่วนความผิดปกติที่เกิดขึ้นนะคะคุณเคนโดบอกว่ารู้สึกรู้สึกว่าบริษัทเริ่มทำไม่ถูกต้องคือเรื่องของการให้ตัวแทนสต็อกสินค้ามากเกินไป
อืม
พอเตือนบริษัทก็ไม่ทำตามจุดแตกหักอยู่ที่ช่วงโควิด สิบเก้า เคยเตือนให้หยุดจัดการประชุมสัมมนาต่างๆแต่บริษัทก็ยังจัดงานมีคนติดโควิดเยอะมากอีกทั้งมีการจัดคาราวานรถหรูไปที่เขาใหญ่เพื่ออวดความร่ำรวยจึงติดต่อขอยุติสัญญาทันทีส่วนเรื่องเงินคุณเคนโดบอกแบบนี้นะคะบอกว่าไม่เคยรับเงินถึงหลักล้านบาทตามที่ถูกกล่าวหา
อืม
ตอนทำงานได้เงินเป็นเงินเดือนนะ ในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านความถูกต้องเท่ากันทุกเดือน แต่ไม่ขอบอกจำนวนนะ
อ่า
บอกเพียงแค่ว่าน้อยกว่าเงินเดือนผู้ประกาศที่ได้อยู่ตอนนั้น คืออันนี้ของคุณเคนโด้นะ
อืมอืมอืม
เดือนละ สามแสน บาท ซึ่งนอกจากนั้นตัวเองก็ไม่เคยมีสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์
คดีอาญาเขาดูกันที่เจตนานะครับ
อย่างที่ทนายความของบอสพอลออกมาให้ข้อมูลค่ะ
เจตนาของผมไปเพื่อความถูกต้องไม่ได้ไปเพื่อช่วยเขาหลอกคนวันหนึ่งถ้าเขาไปดำเนินการไม่ถูกต้องพี่ๆสื่อมวลชนคิดว่าผมจะอยู่กับเขาไหมผมก็ไม่อยู่ผมออกมาตั้งแต่สี่ปีที่แล้วแล้วนะครับภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพเก่าหน้าก็ไม่เหมือนเดิมแล้วด้วยนะฮะพูดตลกตลกคือตอนนั้นผอมมากตอนนี้กูอ้วนมากนะฮะคือภาพก็เก่ามากแล้วตั้งแต่ สี่ห้า ปีก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องแต่อย่างใดและได้มีการ ทำงานร่วมกับเขาไหมทำงานในช่วงแรกช่วงที่ไม่มีปัญหา ไม่แตกต่างนะครับกับสิ่งที่พี่ธเนศวงศาโดนเลยพี่ธเนศทำงานกับเขาเจ็ดปีแล้วคนเนี่ยไปกล่าวหาพี่ธเนศว่าเป็นบิดาแห่งแชร์ลูกโซ่ ซึ่งจากการสืบทราบกันแล้วพี่ธเนศไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆเลยคดีอาญาเขาดูกันที่เจตนานะครับเจตนาของผมไปเพื่อความถูกต้องไม่ได้ไปเพื่อช่วยเขาหลอกคนแต่วันหนึ่งถ้ามันมีความผิดปกติแล้วผมรู้เลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมก็ออกมาตั้งแต่มิถุนายนหกสี่มีไลน์ไปบอกอย่างชัดเจนผมเป็นคนที่เก็บไลน์ไว้ตั้งแต่ปีหกสอง ทุกไลน์ไม่เคยลบอันนี้เอาให้กับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็อยู่ในสำนวนเรียบร้อยนะครับ
แน่นอนว่าคุณเคนโด้ยังพูดถึงทนายความของบอสพอลนะครับทนายวิทูลบอกว่าไม่เคยเห็นทนายความคนไหนออกมาพูดกับสื่อว่าไปพบผู้ต้องหาในเรือนจำแล้วจะออกมาเด็ดหัวคนนั้นคนนี้ปกติแล้วคนที่จะฟ้องแก้เกี้ยวจะทำกันหลังบ้านแล้วก็มองว่าพฤติกรรมนี้เข้าข่ายความผิดอาญาฐานข่มขู่นะครับคุณเคนโด้บอกว่าขอให้สื่อตั้งสติอย่าตกเป็นเครื่องมือส่วนเรื่องการเอาชื่อไปแขวนให้เสียหายตอนนี้แต่งตั้งทนายความแล้วเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปคุณเคนโด้แฉต่อด้วยนะครับว่าวันที่บอสพอลถูกจับมีการส่งไลน์มาหารัวๆแต่ตัวเองไม่ได้เปิดอ่านก่อนมาเห็นล่าสุดนะครับว่ามีการส่งสติกเกอร์รูปหัวใจมาให้มองว่ามีนัยยะนะครับว่าจำสิ่งที่ตัวเองเคยเตือนไว้ได้ว่าถ้าทำธุรกิจลักษณะแบบนี้สักวันสักวันหนึ่งจะโดนจับนะ
อืมอ่ะก็เป็นข้อมูลจากฝั่งของคุณเคนโด้นะคะ ล่าสุดมีอัปเดตมาจากทนายความของบอสพอลนะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะเข้าเยี่ยมบอสพอลนะ แจ้งให้บอสพอลทราบว่าตอนนี้ได้หลักฐานเพิ่มเติมมาว่า มีกลุ่มผู้เสียหายที่ให้การไม่เป็นความจริงทำให้บริษัทเสียหาย แล้วก็เตรียมงัดหลักฐานโอนเงินหลักล้าน
อืม
ให้กับคุณเคนโด้พิธีกรและผู้ประกาศข่าวพร้อมตั้งข้อสังเกตว่าถ้าคุณกันกันตถาวรโดนคดีแบบนี้
ครับ
คุณเคนโด้ก็ควรจะโดนคดีแบบเดียวกันค่ะ